เอาล่ะนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาจะระบายเกี่ยวกับเรื่อง talesrunner นะครับ ก็คือนะครับ talesrunner นะครับก็อยู่กับเรามาตั้งแต่สมัยนานมาแล้วนะครับ ก็ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกก็อยู่ ที โอ ที นะครับ ก็มันก็เกมที่สนุกนะครับทำให้ผมเล่นมานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมแค่ไม่ได้อัดลง YouTube นะครับ คือตอนนั้นผมติดมากครับ ตอนนั้นผมติดมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนตอนหลังผมก็เลยต้องนะครับ เลยเลิกไปนะครับ ยาวนาน แต่พอได้ข่าวนี้ก็สะเทือนใจอยู่นะครับ แบบ ฮะ เขาจะย้ายค่ายแล้วหรือ อะไรอย่างเงี้ยครับ ย้ายค่ายแล้ว โอ้ my god ทำไมเขาถึงจะย้ายค่าย แล้วเขาจะปิดนานแค่ไหน ไม่เลยครับ อ่า เขาก็จะกลับมา อ่า วันที่สิบสองใช่ไหม อ่า นะครับ ก็ทำ แต่ว่าข่าวนี้ก็ ยี่สิบสาม อ๋อเหรอ อุ้ย อันนี้มีพายกระซิบมานะครับว่า ยี่สิบสาม นะครับ กูมั่ว โอเค เอ๊ะ อ่ะ ฮะ เออ เรื่องของมึงเหรอครับ ไอ้พายกระซิบโง่ๆนะครับ แล้วก็จะตามข่าวไปเรื่อยๆนะครับ คือเกมนี้นะครับ เป็นเกมโปรดผมเลยนะครับ จริงๆก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มันเป็นเกมวิ่งที่แบบทำให้ผมรู้สึกดีมากเลยครับ ผมอยากจะเล่นเกมนี้อีกนะครับ ผม เขาใจทำเป็นแค่ เขาใจทำผม ผม ผมจะไปให้เกมนี้เขาปิดนะครับ ผม ผม ผมผมรักมากเลยครับ ผมลาก่อนครับทุกคนครับ ซึ่งผมก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เกม เกมนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ผมชอบจริงๆ อย่าปิดนะครับ ผมเป็นไป กลับมานะครับ กลับมากลับมา